สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตผลงานที่เราเคยได้ปักชำไว้นะคะ ต้นนี้คือเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ที่เราได้ปักชำไว้เมื่อสามเดือนที่แล้วนะคะ ตอนนี้น้องโตเต็มที่แล้วค่ะ พร้อมที่จะนำลงกระถางได้แล้วนะคะ สังเกตดูนะคะ กิ่งหนึ่งนะคะจะมีประมาณสามใบขึ้นไปนะคะ เราก็สามารถที่จะแยกกระถางได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาโตเต็มที่นะคะ นี่ค่ะลวดลายสวยงามมากเลยนะคะ มีทั้งด่างขาวนะคะ แล้วก็ลายหินอ่อนนะคะ สำหรับเงินไหลมาด่างขาวนะคะ จัดเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีความสวยงาม และยังเป็นไม้มงคลเสริมโชคลาภที่คนไทยนิยมนำมาปลูกประดับบ้านนะคะ เชื่อกันว่านะคะ ตามความเชื่อโบราณนะคะ เงินไหลมานะคะ เป็นไม้มงคลเสริมโชคลาภที่จะนำโชคลาภเข้าสู่บ้านนะคะ สำหรับผู้ปลูกนะคะ เป็นความเชื่อของคนโบราณนะคะ นอกจากจะเสริมโชคลาภแล้วยังเป็นไม้ใบที่มีความสวยงามมากเลยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นต้นแม่ของเขานะคะ ที่เราได้ตัดกิ่งเพื่อนำมาปักชำนะคะ แล้วปลูกไว้ใต้ต้นมะม่วงนะคะ เป็นไม้ชอบร่มนะคะ หรือร่มรำไรนะคะ ก็จะสวยประมาณนี้แหละค่ะ มีทั้งฮาร์ปขาวเขียวนะคะ แล้วก็ลายหินอ่อนนะคะ ออกแดดมากไปใบเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ จะ ไม่มีด่างนะคะ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะ ไม่ต้องบำรุงอะไรมากมายเลยนะคะ ขอแค่รดน้ำบ่อยๆนะคะ แล้วก็เลี้ยงไว้ในร่มนะคะ เขาก็จะสวยเจริญเติบโตได้เต็มที่แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt.